นะจงนำเครื่องทรงกับม้าคันธกะกลับไปที่เมืองกบิลพัส
ให้หม่อมฉันออกบวชเป็นข้ารับใช้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอกชนะเราต้องการให้เธอกลับไปแจ้งต่อพระบิดาให้รับรู้ว่าเราออกผนวดแล้ว
หากเป็นพระประสงค์ของพระองค์หม่อมฉันจะปฏิบัติตามพระเจ้าค่ะ
ผมของเราไม่เหมาะกับการเป็นสมณะ เราควรจะตัดออก เราขออธิษฐานจิตหากเราจะได้ตรัสรู้ขอจุฬาโมลีนี้จงลอยอยู่ในอากาศอย่าได้ตกลงมา
เมื่อท่านตั้งใจจะออกบวชขอได้โปรดรับสมณบริขารนี้ด้วยเถิด
ตั้งแต่นี้ต่อไป เราจะถือครองเพศบรรพชิต
กันทกะ กันทกะ โธ่ กันทกะ